มาดิ มาดิ นี่ตูดไปดิ นี่ นี่ไอคิวไปดิ เต็มคาราเบล เอ้ยเฮ้ยไอคิวไม่ทัน โอ้โห สวย ไอคิวต่อดิครับ แล้วขมอมเอ้ย ฟิกเหรอ เฮ้ย แข็ง แข็งทำไม โอ้ยแล้วมึงเปิดอันตี จังหวะนี้มึงเปิดอันตี เอ้ย ฟอเรน เอ็กคิวดิ นี่ แล้วปาด เอ้ย กระโดดไม่ไปโอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยขอหน่อยละกันคิวเต็มหน้าเต็มคาราเบลเนี่ย
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
ซองแดงไม่มี มีแต่บัฟแดง สมหวัง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาเราอยู่กับ Maloch
สุขใดเล่าจะเท่าบัฟฟ้า
เขาบอกว่า Maloch ปรับมาแล้วมัน buff มันปาดแรงมากเรามาลองดูกันว่าปาดแรงจริงหรือเปล่า ปาดเอ้ยแล้วผมเอา rune อะไรมาเนี่ยโอ้ rune แทงปะเนี่ย หรือว่า rune ปราด rune เอ้ยมันเท่ากับนี่เลยวะ ฟอเรน rune เจาะน่าจะ rune เจาะ คาดว่าน่าจะ rune เจาะ เอ้ย เอ้ยแล้วลำจริง เอาเปล่าเอาหรือเปล่าดูดเลือดอ่ะฮะ ไอ้ความมันโหดนะน้อง เฮ้ยหลบข้างๆก็เบื่อเกิน อย่าหลบอย่าหลบบอกก็อย่าหลบไง ไม่อยู่ไปอยู่ไหนวะ เอ้ยเฮ้ยดอกไม่โดน เอ้ย เอ้ยยกหลบ อ้าว ไม่โดนเหรอน้องไม่โดนเหรอปาดไม่ ปาทีวะ มาดิ มาดินี่ตูดไปดินี่นี่ไอคิวไปดิเต็มคาราเบลเฮ้ย เต็มขมำขมับเลยลิงว่ะลิงว่ะลิงโลว่ะลิงโลจัดเลยว่ะ มาลิงต้องมา เอาไว้ง่ายลิงมันต้องมาหาผมโอ้ย มันไปเอานกบนด้วยวะ ก็เห็นแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยป่าทีดิเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ถึงกับฟิกถึงกับฟิก ถึงกับฟริก
Slayer has been defeated.
เฮ้ยไม่สี่เราละ
รวมตัว buff ฟ้าให้ที Dragon has been defeated.
สี่แล้ววะเขาสี่แล้ว เอาละเว้ยฟลอเรนติโลแล้วเว้ย เอาวะล่ะ ไหวเหรอป้อมอ่ะในป้อมอ่ะไหวเหรอ เฮ้ยไหวเหรอเราน่ะไหวเหรอฮะไหวเหรอ อุ้ยแล้วมันโดนจริง
Defeated. An enemy has been defeated.
โจม ตี
แต่มันเป็นว่าฟอเรนมันเป็นว่า
ไวโอลิต เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไหวหรือเปล่าฟอเรนเหรอฟอเรนเหรอ ตัดละกันขอตัดก่อนละกัน เฮ้ยแล้วมาจากไหนเนี่ยเราน่ะ ลิง ลิงจ้าพี่มาแล้วจ้าเอ้ย ไม่ดูดิ มีแค่นั้นน่ะเราน่ะตบแล้วดูดตบแล้วออกตบแล้วออก
An enemy has been defeated.
ลิงอยู่บนนี่ผมบอกเลยว่าเลนล่างอะสบายแน่นอน 4 2 4 3น่ะ
Double kill.
เขาสี่เทียนเอ้ยฟอเรนว่ะฟอเรนติโล
An ally has been defeated.
โอ้ยมันไปโอ้ยโดดมาไม่ทัน กาแบบโดดตึงๆเลยอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแต่ลิงเหมือนพยายามเอาบนให้ผมอยู่นะ ก็เหมือนพยายามจะฝืนเอาบน
Your tower has
เฮ้ยแล้วมันฝืนบนได้วะ เอาบนได้วะอุ้ยลิงคีบจังอ่ะ
shut down. You have been defeated.
มันแรงแล้วเหรอลิงน่ะ เอ้ยเฮ้ยคิวไม่ทันโอ้โห
You have defeated an enemy.
กาจะล้าแบบสวยๆช็อตไอ้บนหน่อยบนหน่อยบนหน่อยน้องบนหน่อยน้องน้องชายบนหน่อย
An ally has been defeated.
บนให้พี่หน่อย
An enemy has been defeated.
ไป
Your team has destroyed a tower.
let's go let's go come on เดี๋ยวเคลียร์บนรีเวฟหนึ่ง เขาตายสองนะ
An ally has been defeated.
เราก็ตายสองเหมือนกัน แต่ผมว่าดูทรงล่างเหมือนจะเสียนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมมีตัดเลือดแล้ว ผมได้ตัดเลือดมาแล้วผมรอดับแดงเลยผมรอขึ้นดับแดงเลย
Your tower has been destroyed.
เอ้ย แล้วใครจะไหว เราเล่นล่างโอ้โหแตกด้วย เล่นล่างพังได้ไงก้อน ปาดไปหน่อยละกัน ปาดเรียกขวัญกำลังใจ เอ้ยเฮ้ย ขอปาดหน่อยดิ
เลนดักระวังด้วย
โอ้ปล่อยไล่ไปเถอะ น่าเล่นนะเนี่ยน่าเล่นนะเนี่ยน่าเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บบนก่อนแล้ว บนเหมือนจะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
กิ๊กเข้าแน่นอนนะ
กำลังไป
มาคลิปมาคลิปมา เคลียร์ไวๆเลยไวเอาไฮเคลียร์ไวเลย แหม offlane ดีจะไป roam ซะแล้วผมเนี่ยอยู่ๆก็จะไป roam ซะแล้ว เลนล่างเหมือนจะโดนนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ยข ม่ำไมโอโอ้ยมัน flick ออก flick ออก
An ally has been defeated.
ไมโอเขา flick ว่ะทุกคน เล่นเป็นไอ้หมอนี่เล่นเป็น แต่จะตายนะไวโอน่ะ มาทำไมเรามาทำไม ถามก่อนเลนล่างเราต้องให้นาคอไปเคลียร์เพื่อเราตายเปล่า แวนเดี๋ยวเรากันในเองแวนอย่าไม่เดินไม่เดินทางนั้นไม่เดินทางนั้นไม่ดีไม่ดี ไม่เดินทางนั้นนะไม่เดินทางนั้นมันไม่ดี อันแน่ เอ้ยเอ้ยอย่ากันเองก็ได้อย่าโลเมง อย่าโลเมงอย่าโลเมง ไม่กันเลยเวเลสอ่ะ มันน่าเล่นมากเลยอุ้ยน่าเล่นน่าเล่น
An ally has been defeated.
เอาบอมหนักหน้า ปาดโอ้ยฟอร์เรนยู
Enemy ultimate.
ซอยดิแบนซอยหลังยืนหลังไว้เพื่อน เนี่ยพอเราเขาเห็นผมเนี่ย
ถอย
เขาเห็นผมโผล่มาเขาต้องบวก คนใดคนหนึ่งโผล่จะบวกแล้วฟอร์เรนลำนั่นน่ะ
An enemy has been defeated.
เอ้ยได้ฟอร์เรนสวยแล้ว ไวโอโลไวโอโลนะคอสเห็นไหมนะ ปั่นสวย
An enemy has been defeated.
สวยจัดน้องชาย เหลืออะไรอ่ะ ไม่จับนะไม่จับหมึกนะเอาไอ้นาคอสเอามังกรก็ได้
โจมตี Abyssal Dragon
<coughs> มามังกรก็ได้มันหายไปหมดแล้วมั้ง เนี่ย แล้วผม offlane กลายเป็นแบบ เดินเกมแทนอะ งงไม่เข้าใจ งงในงง เออเอาเดี๋ยวมังกรอะ ขวา ไม่ดับแดงไม่ได้เลยวะ สวย สวยไอคิวต่อดีครับ แล้วขมอมเอ้ยฟิกเหรอ เอ้ยแข็งแข็งทำไม
Enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปาดปาดเดี๋ยวผมเคลียร์บนให้
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เดี๋ยวผมไปเคลียร์อ๋ออันนี้ไปเคลียร์เหรอเอาไปเคลียร์ไป จะไปเคลียร์ก็ไปเคลียร์โลกีน่ะไม่เอาก็ได้ โอ้ยแล้วมึกเปิด ulti จังหวะนี้มึกเปิด ulti
An ally has been defeated.
เฮ้ยฟอเรน
ถอย
เอ็กคิวดินี่ แล้วปาด เอ้ยกระโดดไม่ไปโอ้ยกระโดดไม่ไปโอ้ยถ้ากระโดดไปนะบันเทิงคาดว่า ไม่ได้ละอยู่นู่นละฟอเรนเนาะ ปิดได้ปะล่ะ ได้นะนาคอได้อยู่นะ
An enemy has been defeated.
พอนาคอได้ฟอเรนติโลดักไว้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  นี่ดักมา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาเลยมาเลยเดินให้
รวมตัว
มาเปิดให้ เปิดให้มา พี่เปิดเองน้องมา
Dark Slayer has been defeated.
ไม่ทันว่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ยดักไม่ทันโอ้ยดักดิงไม่ทัน
Has destroyed a tower.
โดนในบอนนี่เหรอวะทุกคน สวยสวย
Onslaught.
โอ้มันจ่ายแต่ skill ฟิกออหมดทุกคน เอาเลยขโมยเลยกันขโมยเลยละกัน เอ้ยเฮ้ย เอ้ยคิวไม่ทันเอาฟอเรนมาทำไม
An enemy has been defeated.
หาย ฟอเรนติโลหายครับผม เป็นไรอ่ะ อ๋อไบโอถอยแล้วกันถอยได้อยู่มั้ง ถอยไปเคลียร์ล่าง
Nice assisting. ถอย
มันควรต้องถอยไงมันบวกต่อไม่ได้แล้วไง ยังไม่ทันลำเลยเฮ้ยดีแล้วไม่ต้องลำหรอกเราน่ะ เขาบอกอย่าไม่ทันลำเลย ไปมา กองกันอย่างกับคลี่ ร้องเหรอ เอ้ยเอ้ยเอาดิมังกรได้เนี่ย
โจมตี Abyssal Dragon
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ มาตีได้นะ เอ้ยมาแทงให้อยู่มา <laughs> ตีแล้วตีไวๆแล้วน้องชาย เดี๋ยวเราจะได้มีบัฟเล่น พ่อมึง โอเค
Has been defeated.
เฮ้ยสวยนะเกี่ยวสวยนะนะ แต่ว่าเขาไม่มีนี่เล่นนี่ ป่าปะ เอาไปเอาไปไอ้ฟลอเรนติโลอยู่แถวๆนี้แหละผมว่านะน่าเจอแล้ว เอาละคอส เออเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออขอหน่อยละกันนี่คิ้วเต็มหน้าเต็มคาราเบลเนี่ยรีเห็นปะ มันรีแค่5 วิเอง เฮ้ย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 เอาเหรอเราน่ะหมึก โอ้ยหมึกเอาจริงว่ะ หมึกเอาจริงว่ะทุกคนหมึกเอาจริงว่ะหมึก
ถอย
กลัวอะไรแล้วโอ้ยมันวิ่งเร็วจังอะ หมึกมันวิ่งเร็วจังอะทุกคน
เลนมังกรระวังด้วย
ไม่ได้โดนทิ้งหรอกไม่ได้ทิ้งด้วย อุ้ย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 ถอยละกันถอยละกัน3-1ไม่ไหว 3-1ไอฮอนไม่ไหว มาตัวตัวไม่กลัวอย่ามาลุมดีกว่า เฮ้ยถอยอยู่แล้ว ตัวตัวยังสู้ลุมก็กลัว <laughs> ตัวตัวยังว่านะแต่ลุมมาไม่ไหวนะ สะท้อนเรามานี่ล็อกชิลไปดิครับสโลไปหนึ่งกลุ่ม รอดาร์จะเกิดนะดาร์จะเกิดแล้ว15 นาทีผมว่าน่าจะได้อยู่15 นาที ไม่ใช่ดิจะ15จะเข้า15แล้วเลย30 กว่าวิ60 40ตัวเปิดพระนครมาแล้วจ้าโอ้ยหนีออกมาเลยว่ะโอ้อะไรวะโอ้ยโอ้ยเปิดจริง อุ้ยโลจัด4 โล 100 8 โล 50ไปนะขอได้หมดไปนะ เฮ้ยฟอเรนติโลอันตีป่ะ อุ้ย แล้วไม่มีใครช่วยผมเลยอ่ะ เอาแล้วไวเลสเราเกี่ยวกระตุกโหลดเลือดขึ้นเด้งยังไม่มีใคร เอาจริงๆก็เอาได้นะถ้าจะเล่นอ่ะ วัวโดนสวนกลับมาเลย แวนโดนปิดเอ้ยแต่แวนได้อยู่อุ้ย โอ้ยโดนผิดโอ้ช็อตผิดเลย เอ้ย มันอยู่ล่างกันหมดเลยน่ะ มันเล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าแวนตาย มันไม่แรงเลยอ่ะ ดึงให้แล้วกันเดี๋ยวดึงให้ ดึงอุ้ยดึงหลังให้อยู่ โอ้ย ไม่มีใครมา พยายามโดดจับสกัดให้แล้ว ก็แลกๆกันไป ป่าไดฮอนยังไม่แรงเลยว่ะ อุ้ยตายหน้าแวน ป้อมดิ แล้วเขาไม่ตีป้อมล่ะเฮ้ย เฮ้ยยังสวยดิ บอนนี่กลับไปเกิดแล้วจ้า จบบ้านดิรออะไร เข้าด้วยไปครับลุย โอ้ป่าทีดีเออเรียบร้อยจบบ้านอย่างสวยงามหมดจบ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.